ไปกินไป
ก็สวัสดีครับอยู่ผมหนุ่มนายชายโสดอายุ 30เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ก็หยานออฟเดตเจอกับ Florentino เนาะอ่ะมาดูกันเลยนะครับผมเกมนี้กดมา3คนนะครับผมมากับ carry กับ roam นะครับผม อ่ะมาดูกันเลยนะครับผม เจอกับฟอเรนเนาะต้นเกม trade ได้นะ แกงเราเข้าแดงกันอะ ทุบหนึ่งที อ้าวมีอาการแล้วน่ะโลกแล้วน่ะหอหีบสระอีโลกนะครับผมฟอเรน ดูแดงหน่อยดิแก๊กขึ้นด้วยจ้าแล้วน่ะไปแล้ว ได้แล้วถอยนะฟอเรน2ไปเติมมันนะ ระวังนะ ผมไม่ได้ไปเติมนะฟอเรนอยู่นี่ พระเอกมาแล้วน้องพระเอกมาเติมล่างแล้วดับฟิกเกอร์จังหวะนี้และโดนเรียบร้อยไอ้เหี้ยตายหาตายหอมตายกระเทียมมากูอย่างเงี้ยเฮ้ยขอโทษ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 ได้ไหมล่ะขอโทษ กูตาย มันจะเอาผมมาเนี่ย เอามาเอาจริงด้วยเนี่ย มาแล้วบอสกูมาแล้วบอสมารับอยู่ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวรอไอ้เราไม่ได้ฟอเรนหมดก่อนนะเดี๋ยวเข้าใจเย็น โดน ตาย วายเนี่ย175 บาทสำหรับฟอเรนนะครับผม บอสยังไงบอสน้องต่อปะ มันคีร่าจะเอาอยู่นะเนี่ยมันจะเอาอยู่นะเนี่ย มันอยากต่อเนี่ยคีร่าเนี่ย skin มัน bug เหรอ ใช่ไหม skin ไอ้บอสบอลลอนมัน bug อะ เชี่ยเว็บเข้าอ่ะ โอเคได้อยู่
ได้ไม่ได้ แต่ว่าตาม สลับเลยเรา
สลับเลยเหรอเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเอาฮายาก่อน แค่ฟอร์เรนจะดัดล่างอะไร เกมแม่งต้องเล่นว่ะ ไปไหน200 บาทนะครับผม สำหรับฮายานะครับผม กูลืมต้องไปไอ้ลงล่างเดี๋ยวฟอร์เรนตีเรียบร้อยแล้วกันไม่อยู่แล้วฟอร์เรนนะ
โอ้ โห
มันตีล่างเรียบร้อยแล้ว เอาเลยพี่อยากได้อะไรพี่เอาเลยพี่
โอ้โห
อยากได้อะไรพี่เอาเลย
ต่อ
ฟอร์เรนน่าจะมาหาเรานะไม่กลัวไม่กลับ เราเดินนำเลย ทำเว็บส่งไว้ก่อนอ่ะ จะได้ไปเติมเพื่อนได้นะครับผม
ไม่ไม่ครับ
ฟอร์เรนเข้าแดงนะปล่อย ไม่รู้ฟอร์เรนจะมาหรือเปล่านะเราดันสูงอย่างเงี้ย
ลืมไม่ได้อย่างนั้นตี
ถ้าเว็บเราสูงเราก็มาเติมเพื่อนนะครับผม ง่ายๆนะเวลาเล่น offlane ไม่ต้องรีบก็ได้หยานนะ ตอนนี้เกมเรานำนะ11-2เนี่ยสบายเลย ไม่ต้องทำอะไรแล้วเนี่ยหยาน <laughs> ไม่ค่อยมีบทแล้วเนี่ย บทมันอยู่ที่ offlane หมดอะไอเวลาเกมตามนะแต่เกมนำไม่ค่อยมีบทอะ ได้ปะโอเคตายแล้วเนี่ยฟอร์เรนอะ โดนฝังแล้ว มันมาแล้ว M16 เนี่ย เอ้าดึงโดนด้วยเยี่ยมเจน้องเยี่ยมยอด170 บาทสำหรับ บาดัมนะครับผม โอ้โหไม่ได้วะ เฮ้ย ใจเย็นแก๊กน้องใจเย็น เอาเว็บเข้ากล่องก็ได้ มันลำแล้วนะ มึงรับตัวหลังกูเอาตัวหลังมึงเหมือนกันแล้ววะ มาดิ2 คิว หนีได้ไม่หนีไหมไม่ชอบหนีเผื่อได้3เฮีย ได้ปะเล่นตัวเดียว สวยเดี๋ยวเอาตัวหลังมึงไปไหนอีหอยหลอดมานี่ มานี่ ไม่รอดหรอกมึงอะไม่ไหน มีฟิกก็ไม่รอดหรอก นะครับผม แพทนี้ต้องขึ้นของแบบนี้นะหยาดนะ ต้องรองเท้าลดคูลดาวก่อนนะต้นเกม ฝากลากด้วยนะเดี๋ยวผมทำบนให้เดี๋ยวผมทำบนให้ ถ้าลด cooldown พอก็เปลี่ยนเป็นรองเท้ากันซีซีนะครับผม ลด cooldown มันขึ้นไป40แล้วก็เปลี่ยนเลย นะครับผม อุ้ยฮายา สวัสดีฟาเรนว่าไง รอก่อนอ่ะยืนรอก่อน วืดวืด หลบก่อนเดี๋ยวพยายามเล่นเชิงกับฟาเรนนะ เรียบร้อยอย่างเงี้ยไม่น่ารอดแล้วมึงอ่ะไป แล้วฟิกออกไง กูจะสวน อ๋อถูกยิสตุด ไอ้ดึงโดนด้วย นี่หลบขังไม่ได้เลยไหม ขังโดนตลอดเลย เอาเคียไม่ตายโอ้ยเสียยึกเลยเนี่ยเสียจังหวะ ตายเอาเพื่อนเอาได้ปะโบบอลลอนหมดแล้วนะ หมดแล้วนะ โอเคสวย คีน่าจะตายแล้วว่ะ วืดสองกูก็วืดเหมือนกัน <laughs> ต่างคนต่างวืดนะครับผม หมดแล้วนะฟอเรนน่ะเล่นได้นะเล่นได้นะ ไม่ได้นะ เราหลังให้เราหลังให้ หลบดิครับ งัดไปโดนดิเพื่อน ตายแล้วเนี่ยกาลีมึงอะไม่รอดหรอก ตายแล้วไป200 บาทนะครับผมสำหรับกาลีของเรา นะครับผม
กีฬาช่องบ้านไอ้เหี้ย
คีร่าเนียนอยู่ข้างล่างอะ ไม่เล่นนะกลางอะไม่เล่นนะใครเล่นมันอะ โหเรียบร้อยบอลลอนไปแล้ว เพื่อนอยู่ล่างหมดเลยเพื่อนเรากลับบ้านมากันอะไม่ได้ดิ ทำไมกูต้องมาเจอหน้ามึงด้วยวะเนี่ยเจอแต่มึงเนี่ยมึง ไอ้บอดับ มึงรักเพื่อนเหรอ ไม่รอดวะรอดหรือเปล่าเอาเดี๋ยวดิ พิกซี่พิกซี่ปิดหน่อย
โอ้ย
แดดติด
แล้วนี่กู
ได้ปะ สวยดิ สวยล้นเลยอย่างเงี้ย เยี่ยมยอดน้อง ขิมท้ายขึ้นเป็นขีนะพี่ออกเป็นขีนะ ถ้าจะออกเกาะก็ตามใจนะผมแล้วแต่ นะครับผม พยายามรออยู่เนี่ย โอ้แม่งเห็นแล้วว่ะ เอาเดี๋ยวดิ หนืดไม่ถึงไอ้เหี้ยกูตายฟรีเลยช็อตเนี้ย ดักก่อนได้เปรียบอะฟอร์เรนอยู่นี่นะเดี๋ยวเปิดให้เปิดให้เปิดให้ฟอร์เรนหมดแล้วนะ
ได้คลิปสี่มันอะ
ถ้าไล่ที่ฟอร์เรนตายได้แต่ไม่เอาดีกว่ากลับมาช่วยเพื่อนดีกว่าวะ อูกูตายไหมเนี่ยเอลสูกู ไปอูไป โอ้โหเรียบร้อยโดนระเบิด ได้อยู่วะ เออ เอาเร็วดิคิล่าไม่กลับมันน่ะทำเว็บต่อเฉยน่ะ ไม่กลับนะเอาเร็วดิ สวยน้องสวยน้องเยี่ยมยอด หยานออฟค่อนข้างที่จะเข้าถึงกว่านะหยานป่าเล่นไม่ค่อยได้พี่เล่นไม่ค่อยเป็นนะหยานป่า offlane เล่นมันเล่นง่ายกว่านะ หยานป่าต้องเข้าจังหวะสองอะ late game มันเข้าจังหวะหนึ่งยากอะ กาลีอยู่เนี่ย ว่าละแต่มีต้องมีคนอยู่อะพุ่มแดงอะ เฮ้ยลำแกก็เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยลำเจกูแล้ว ฟิกเกอร์นะ เอาเดียวดิ ไม่รอดหรอกไอ้เนี่ย เปิดได้ปะ สี่สี่ห้าเนี่ยเปิดได้ปะ เดี๋ยวดูหลังให้เดี๋ยวดูข้างหลังให้ พยายามจะรอรัดอะ เดี๋ยวค้ำข้างหลังให้ เดินขู่เฉยอะเลือดไม่พอเลือดพี่ไม่พอ ได้ตัวนึงอยู่เว้ยไม่เป็นไรให้ดาร์ก โอเคสวยงามมากเนาะ อ่ะก็ประมาณนี้นะผมฟาเรนเจอกับหยานเนาะ ก็สวยที่นี่ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่เราเจอคลิปหน้านะสักทีก็ bye bye รักทุกคน นะครับผม
ไป เลิกกิน